ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳໆມືດໆທຸກຄົນເລີຍ. ມື້ນີ້ນາງສາວພັນນະຊວນຫຼານອອກມາຫາກ້ານທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກຝົນຕົກລິນນະ ວ່າຊິມີກົບບໍ່ ຫຼືວ່າຫາກ້ານປາໄປພ້ອມທຸກຄົນ. ນີ້ອາວຸດສາວພັນທຸກຄົນ ສາວພັນໄປເອົາອັນຢູ່ນາມື້ວານນີ້ ເອົາຂອງອ້າຍ ນາບີບນະ ນາຍິງປາທຸກຄົນ. ເຫັນປາກະຍິງປາ ເຫັນກົບກະຍິງກົບ. ໄປມື້ນີ້ກະຫຼານທຸກຄົນເລີຍ ຫຼານຄືເກົ່າ. ໄປເຊື່ອປະລະ ປໍ ເປັນແຕ່ເຫັນກົບເລີຍເນາະ ຕາຕັ້ງຊ່ຳນີ້ນະ ໃສ່ເຈີແມ່ໂຄມນະ. ໃສ່ຜູ້ດຽວ
ເປັນບໍ່ເພດນະ
ຂໍສະພັນອື່ນ
ເປັນຂອງເດີ
ຂອງເຍີະເດ້ເນາະ ປ້າປ້າຍັງ ເກືອບໄດ້ຊະ. ໂອ້ຍ ບລາການຢູ່ເຫີນນີ້ເດີ. ເອົາ ນີ້ຈະເພິ່ນນຳໜ້າລະ. ອີນີ້ນະ ຫຼານນ້ອຍເພິ່ນກໍຢ່າໄປນຳ ໄປນຳແລ້ວແມ່ເພິ່ນຍົກເອົາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ພ້ອມແລ້ວກວ່າສະພັນເອະໃສ່ໂຄມ ເອົາຂອງ ການກະບ່ອນການເຮົາກະບໍ່ໄດ້ໄປກັນ ໄປໄກນະ ຫາການແຖວອັນໜ້າຕິດບ້ານນີ້ແຫຼະ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາແຖວນີ້ລະ. ຈັກຊິມີຫຼືບໍ່ ສະພັນກະຍັງບໍ່ເຄີຍການຈັກເທື່ອນະ. ຝົນກະຕົກລິນຍ່ອຍໆຢູ່ ສະພັນເອົາຈອງໄປນຳ ຢ້ານມັນແຫ້ງ ຢ້ານໂທລະສັບເປະວ່ານີ້. ຫາເບິ່ງດູເຫັນບໍ່ປານະ ເຊື່ອເບິ່ງດູ ອັນຍິງບາລານະ ເປັນແນວເລີ. ນີ້ FC ເບິ່ງດູ ເປັນຕາໃຊ້ງານໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຍັງໃຫ້ດູບາລາ ຢ່າອົມແມ່ມືນະ ມັກອົມມືຜູ້ນີ້ນະ. ຈະປິ່ນມາດູ ເດ້ນະບີບເພິ່ນ ເພິ່ນເອົາໄມ້ເຮັດລຸມັນນະ. ປະ ສາວສຸດາບໍ່ມີປະ? ຫຶ ຈຸ້ມ ປາ ປາແລ້ວເນາະ. ປາ ປາມາຂະໜາດ ໂອ້ ມັນມີຕາກົບບໍ່ນະ? ປະ ບັດເຫັນພະລາຊະພັນຈຶ່ງຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
นี่ ก้านไปก้านมาก็เห็นหอย หอยโข่ง หอยโข่งนาเนาะ บักใหญ่เนาะ เอาตัวนี้ไปก่อน ปลายังบ่เห็นทุกคนเลย อ่ะ แหก ตัวแรกแหกหมาน ให้มันหมานเด้อ
ตัวนี้หมานแล้ว หมานหอย
หมานหอย โอ้ พื้นนี่น้ำใสเนาะ
ก็ลมมืด
โอ้ อัน หอนไม้ก็ย่าว่าอันปลาค่อนะ โอ้ น่ะหอยนะ หน่วยนั่นนะ บักใหญ่นึง เฮ้ย อีหล่าลงเอา มันใส่เกิบ อีหล่าลงไปเอานะ อีหล่านะ ไต่แง้มๆ นี่นะ เออ ปลามาหั่นก็ได้ เห็นหอยอีกแล้ว ปลายังบ่เห็นจักโต
เห็นหอย
ให้สาวสุดาเพิ่นลงไปเอา
พ่อมากินนั่น เอาเล่นน้ำ
น้ำเขาเกิบเหรอ
หนักเด้ เกือบโบกก็ว่า
กั้งไม่จองนะ
บ่หยุดกั้ง
สะพันยิงแล้ว แต่ว่าจักได้หรือบ่ได้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำทุกคนนะ ตอนยิงก็ดีนะ โอ้ ติดเสือ ลา ได้แล้ว ตัวแรกแหกหมานปลาค่อ กำโหบ่เห็นหาง สะพันยะมือได้แค่นี้นะทุกคน ว่าสิถ่ายให้เบิ่งตอนยิง หลานแบบแยกกันหานะ กี้นี้เห็นปลาเข็งพร้อม แต่เลอะยิงปลาค่อ ปลาเข็งมันโตบ่เยอะปะเลย นี่นะ เห็นแล้วปลาเข็ง ปลาเข็ง สะพันสิยิงปลาเข็งให้เบิ่ง หึ สะพันเห็นแล้วทุกคน น่าจะเป็นปลาดุก ปลาดุกทุกคน อ๋อ บ่ได้ซ้ำ โอ้ย เสียดายเด้ทุกคนเลย ยิงเบิ่งเดียวทุกคน จอยแวบ เบิ่งหนึ่งผัดจับโทรศัพท์ ทุกคน ເຮົາລົງມານຳຫາຢູ່ປ່າເຂົ້າກໍບໍ່ເห็ນຊ້ຳ. ກີ້ນີ້ນະປາດຸກ ສາວພັນຍິງນະ ເສຍດາຍເຕີບ ໂຕໃຫຍ່ເຕີບໃດ໋ ໃຫຍ່ກວ່າປາຄໍ່ນະອີກ. ຍິງບໍ່ຖືກເລີຍທຸກຄົນ. ສາວພັນນະເບື້ອງໜຶ່ງຈັບໂທລະສັບ ແລ້ວກໍເບື້ອງໜຶ່ງອັນຍິງຫັ້ນນະ. ມັນເຮັດລົງປາເຂົ້າເລີຍທຸກຄົນ ໃສ່ເກີບໄປບັກຕຸກມາ. ນີ້ເຂດມັນນັ້ນ ໝານອີກແລ້ວທຸກຄົນ ໝານປາເຂັງນ້ອຍນະລູກເນາະ ປາຄໍ່ພາໄປຈ້ອຍ ເອົາປາເຂັງນີ້ລະ ເກີດໄປຂ້າຂີ້ຕົມ. ບໍ່ເຫັນອີກບໍ່ ປາຄໍ່ນີ້ນະ. ເຫັນອີກແລ້ວ ນີ້ມັນເຮັດໂຫໂລແຕ່ເຂົ້າເງົານັ້ນແຫຼະ. ສະພັນນັ່ງຍິງທຸກຄົນ ນັ່ງຢູ່ເງົາເຂົານີ້. ຫື ບໍ່ໄດ້ເລີຍນະ ຊິລົງ ຊິລົງ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳທຸກຄົນ. ຍິງຂະຫຼານ ມັນບໍ່ເຫົ່າລະ ແລ່ນບໍ່ເຫົ່າໄດ້. ໂອ້ ໜ້າຕົວນັ້ນນອນເລີຍ ໃຫ້ຫ້ອຍຕີນ ຕົວນັ້ນບໍ່ໄດ້ ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ລະ ຍິງສະເຫຼງບໍ່ໄດ້ເດ້ ຍິງຕັ້ງໆເນາະ. ຄັນໄປເບິ່ງຕໍ່ກັນທຸກຄົນ ລາຄານີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມັນໃສ່ຫົວຫຼາຍເລີຍ ມັນກໍນອນເລີຍ. ໄດ້ ໂອ້ ໂຕ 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 ຕົວນີ້ກໍ ໂອ້ ຕົວນີ້ຕ່າງຫາກ ທຸກຄົນ ຕົວທີ່ເຫັນຢູ່ຂ້າງຫຼັງ.
มันได้ตัวแล้ว อึ๊บ เอ้า อีถ้าไปเหยียบมันอะไรนะ เขาน้ำอะไรนะ
นี่บ่
ตัวที่สอง ตัวที่สามบ่ได้ทุกคน ไปหาเบิ่งก่อน เกือบล้ม นี่หอย เวิกวักเวิกวักกันนะ เหยียบยังไง มันมายังไงละ มันหาไม่ก่อน แต่ว่ายิงบ่ค่อยได้ มันเป็นเรื่องตัวแมวนะ เป็นให้ตัวหนึ่งตัวแมว โอ้โห บ่นะ ปิดก่อนนะ นี่สิคือสาวสุดาเพิ่นยิงปลา จ้ำไปอีละ จ้ำโถมันนะ โอ้ย เฮ้ยมันเซิงนี่ เฮ้ยมันเซิงนะบีบนะ ลูกหน้ามันนะ เอายังบ่เซิง อ่ะบีบ
เดิน หนึ่ง สอง
โอ้ <laughs> ดึงขึ้นเด้อ สะพันว่าสิบ่ถืก ถืกบ่ ถืกได้ ป๊าด นะ สาวสุดาเพิ่นยิงปลาค่อน้อย ได้เสยจับไว้ละ ตัวตะพันยิงกินนี่นะ บ่ได้ซ้ำ ตัวบ่ได้ก็หลายทุกคน เพราะว่าลูกหน้านี่นะ มันอยู่ห่างนะ ปลาพาเยอะน้อยเด้ บางทีมันกะเฮากลางมันนี่ หมุนวะ มันใส่ของ เก่งนะ น้ำก็ใสแห้งเลย นะ มีหอยของ เอาหอยก่อน เอาโก้งหน้าก็เห็นหลายอยู่เลย แต่ยังบ่ได้เก็บเอาอยู่หม่องหั้นก็สองหน่วย ให้แล้วนะ เก่งนะ
หน่วยพุ่นเนาะ
หอยกะ ฤดูกาลกะมีอยู่เลยทุกคน อึบ ทันได้นอนปะ หน่วยนี้ องลง องลงอยู่
องลง
โอ้ หน่วยนะกะ ไปเอาหน่วยนะกะ โอ้ สองหน่วยอยู่พี้ก็อีได้ ทิ่มเลยนะบีบกะ หาเก็บหอยบัดนี้นะ <laughs> อีล่าถือไอ้ได้ละ บ่ อีล่าถือนะบีบไปใต้คันนาพุ้นก็ได้
กับจ้องบ่
เออ พันเบิ่งหอยกัน ทุกคน ปลาโขใหญ่นะทุกคนนะ ลอยไปละ เอามาอีกละ ค่อยๆค่อยๆมันชึ่งก่อนทุกคน ชึ่งละ เอามาไว้ หลานเอามาดีดมาให้ทุกคน มันยังลอยมาเสื่ออยู่นะ คลิป จับดีๆได้ เอามาไปเจอ ติดมาป่านะเม่นจะป่า ทุกคนสะพันอุกใจได้ยังไม่ได้เพราะมันซึ่งเพียงกูเข้ากันก็เลย มันเป็นมิ่นห้อง ไปบนน้ำข้นใช่ไหม ตายแล้วได้ไปบนน้ำข้นนี่ละ ซึ่งนะ ซึ่งเธอ รักงานนะครับ ซึ่งทุกคน อันนี้มันก็ได้ อ๋อ ได้เนี่ย โอ้เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวดิ น้องตีนี่นะนี่ เห็นไหม ได้ไหมครับ เอาตีนสาวสุดาให้ทุกคน พันงุ่มก็สูนบ่ บริสูนตีนอีลาบ่ ทุกคน มัดได้ นะ ยิ่งบทึเลยมันฟางเลยนะมาเฮาด้นตีนสาวสุดาทุกคนนะ ตัวใหญ่ตัวนี้นะ ตัว รุนได้ มาได้ยนมือนะทุกคน
นะบีบบ่ได้เนาะ เฮาเห็นหอยพร้อมมากอะ
หน่อยพ่อ จะทิ่มแล้วหน้ามันก็จะไหวใช่ไหม เอ้าเดี๋ยวนี้ ขับบุได้สุดโตก้อนนั่นนะซ้ำนี้แหละทุกคนเลยซ้ำตัวนี้แหละ ตัวสะพันยิ่งแล้วนะยิ่งทึแล้วนะสะพันดึงมันดึงหน้ามันขึ้นเลยแล้วนะมันรูนเนาะมันลุ่มอ้อนะ ตัวไปเลย ได้ซ้ำ เกือบบ่ได้ทุกคน แต่ก็ได้บุญสะพันมีอยู่
บ่ได้บ่
<laughs>
ປາດຸກ.
ວ້າວ ທຸກຄົນ ບາດທີສອງ ບາດທີໜຶ່ງນະ ຖືກຂ້າງຫູມັນຮະ ฉัນຊິບໍ່ໄດ້ອີກລະ.
ເຮົານະມັກປານນີ້ປາດຸກ.
<laughs> ມາອີກລະ ມາອີກລະ ມາແລ້ວ. ສະພັນບໍ່ໄດ້ຫາແງງນະ. ໜ້າອັນນີ້ມັນຫ່າງໂພດເນາະ ແບບມັນໃຫຍ່ໂພດຫັ້ນນະ ຄັນມັນນ້ອຍ ລູກມັນນ້ອຍກວ່ານີ້ກະຄືຊິບໍ່ຫຼຸດເທົ່າໃດດອກ ຍິງງ່າຍກວ່ານີ້. ນີ້ນະ ລູກມັນກະໃຫຍ່ໆ ສະພັນໝານຢູ່ໄດ໋ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ ຖ້າມາເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍສ່ຳເລີ. ດຽວນີ້ຍັງການຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ ການອີກຈັກໜ້ອຍຈັກໜ້ອຍກະມືດລະ ກຳລັງຊິເລາະໄປທາງໆພຸ້ນລະ. ເພິ່ນເອົາຖົງຢາງໃຫ້ພ້ອມ ຢ້ານໂທລະສັບຫາຍ. ໂອ້ຍ ເກືອບຂາດ <laughs> ເບິ່ງ ອີຫຼ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ຊີວິດ ຢືນຫຼາຍແລ້ວຂຶ້ນບໍ່ໄດ້. ໂອ້
ຂີ້ດິນມັນລຸບໍ່?
ຂີ້ດິນຈູບເກີບ. ປິງບໍ່? ແບບວ່າປິງ. ໂອ້ຍ ໄດ້ເສີຍ. ໄປ ລຸ້ນນຳກັນ. ຖ້າໄດ້ແຕ່ມັນໄປບ່ອນມັນໄປເນາະ ມັນຕົວະຕົວະໄປກິນ. ໄປ ຕັດພາບມາຕອນນີ້ກະມືທຸກຄົນເອີຍ ເມື່ອຍລະ ການໄປການມາກະເລືອດລົງແຂ້ງລົງຂາໄງລະ ໜ້າເກີບກະບໍ່ປານນີ້ນະ. ຫຼານໄຫ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ໝາເຫົ່າຫັ້ນລະ ໝາເຫົ່າສຽງເກີບອີຫຼ້າເລີຍດັງເດ້ ຕົບຕົບ. ຍ່າງໄປໜ້າເອົາຈ້ອງເລີຍ. ມາຮອດລະ ໜ້າຮ້ານກໍຂີ້ຕົມຕິດຢູ່ ຜົມກໍບໍ່ມັດ. ນັ້ນເສຍຢ້ຽມກ່ອນ ນີ້ກ່ອນ ນີ້ ໄປເຂົ້າເບິ່ງຈ້າ ໄປໜ້ອຍຫຼາຍໆຊ່ຳເດີ. ຫວຍປຸ້ງອອກກ່ອນ.
ໂອ້ຍ.
ອ້າວ ໄປແລ້ວ. ຂອງນະ. ໝົດລະ ໝົດສ່ຳນີ້ບໍ່?
ໝົດ.
ໝົດແລ້ວ. ໂອ້
ນີ້ປາດຸກ.
ປາດຸກໄດ້ຈັກໂຕ? ປາດຸກໄດ້ສອງໂຕເດີທຸກຄົນ. ໂຕໜຶ່ງສາວພັນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຊ້ຳ. ເຂັງ ສ່ວນຫຼາຍກະມັນຍິງບໍ່ໄດ້ ຍິງບໍ່ໄດ້ສ່ຳນີ້ນະ ສອງສາມໂຕພຸ້ນແຫຼະ.
ໂຕນີ້ບໍ່ ເຮົາຍິງໄດ້ນະ.
ໂຕອີຫຼ້າຍິງໄດ້ ເອີ ໂຕນັ້ນນ້ອຍໆ
ໝຸນໝົດເນາະ.
ຫອຍໄດ້ຫຼາຍອະເນາະ ຫອຍຈະໄດ້ບັກຫຼາຍນະ.
ຫອຍຫຼາຍກວ່າປາ.
ປາດຸກຈະບໍ່ໄດ້ຫັກແຮງເລີຍ. ອີຫຼ້າຖົງຢາງມາ ເລືອກໂຕຕາຍອັນໃສ່ຖົງ ເອົາຕູ້ໄວ້. ປາເຂັງກະຍັງບໍ່ເຍີປານເລີນະ ຍັງໂຕນ້ອຍໆ ຫຼາຍຢູ່ເຫັນນະ ແຕ່ວ່າມັນຍິງບໍ່ໄດ້ນະ. ຍິງປາເຂັງນະ ຍິງທາງຕັ້ງນະ ບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນນະ ຍິງກັນໄປທາງຂ້າງແລ້ວນີ້ ອຽງຂ້າງມັນນະ ຈັ່ງໄດ້.
ໂຕນີ້ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່.
<laughs> ໂຕສາວພັນນະກະສ່ຳນີ້ເລີຍ.
ເອົາອີກລະ.
ໄອ້ລະຕີຖົງ.
ເລີ່ມເດີ.
ບໍ່ ໂຕບໍ່ຕາຍແລ້ວບໍ່ເຮົາ ດຽວເອົາແຕ່ໂຕຕາຍນະໃສ່ຖົງ. ລະວັງປາດຸກເດ້ ພັນໄປຫັກແງງຊ້ຳ.
ຕາຍ ຕາຍເລີຍ. ຕາຍເລີຍ.
ຕາຍບໍ່? ບໍ່ຕາຍ ປາດຸກ.
ຕາຍບໍ່ນີ້? ບໍ່ຕາຍ.
ຂັງໄວ້ຈຶ່ງ. ປາກະໄດ້ຫຼາຍຢູ່ແລ້ວທຸກຄົນ ຖືວ່າໝານຢູ່ເນາະອີຫຼ້າເນາະ. ຫຼານນະລືມເວົ້າທຸກຄົນເລີຍ ກ້ານໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ຫຼານມາກ່ອນ ຫຼານຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນນະ ສາວພັນກັບຫຼານຜູ້ນີ້ກ້ານຕໍ່. ປາກະຄັນໃສ່ເບັດກະຈະວ່າຖືກທຸກຄົນ ມື້ໜ້າຈຶ່ງໃສ່ເບັດໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ເມື່ອຍແຮງທຸກຄົນ ເຫື່ອໄຫຼເລີຍ ແບບບັນຍາກາດກະຝົນຕົກຕອນໄປທຳອິດນະ ກ້ານໄປກ້ານມາແລ້ວກະຝົນກະວະໄປ ແລ້ວກະສຶກຮ້ອນເອົານະທຸກຄົນ ໜັກເກີບແດ່ ນີ້ເລີຍກະ ຄລິບນີ້ກະສາວພັນກະຊິຂໍຈົບລົງສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ. ຂອບໃຈຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຜູ້ຮັບຊົມ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນປະເທດ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດທຸກຄົນ. ເອົາໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ.